ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาต่อกัน part สามเนาะ เล่น Minecraft ต่อกัน part สามครับสาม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 โอ้ย วันนี้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ ก็เด๋อๆหน่อยนะทุกคน ทำใจ โอ้ โอ้ แหลก ทำไมรู้สึกเดินไกลจังวะ อืม มืดจัง มาบ้านหลังแรก มีอะไร ขออนุขออนุญาตนอนก่อนไม่งั้นมันจะไม่เช้า มันมองไม่เห็นทางอ่ะ โอ้ย รันทด มาดูกันว่าวันนี้จะมีคำหยาบไหม น่าจะมีแหละ ดูจากทรงละ มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดไปเรื่อยๆฮะเอาเล็ก ชาวบ้านไม่เปลี่ยนตามอาชีพอีกแล้ว อืม เบื่อเบื่อจริงๆ อืม ชาวบ้านอยู่ไหนแล้วทำไมได้อันเนี้ย ขอโทษนะ มันจะมีคำหยาบอยู่เป็นบางส่วนครับ เปลี่ยนอาชีพพากันเปลี่ยนอาชีพดีๆหน่อยขอร้องแหละ <sighs> จะกินข้าว ไม่กินอะไร บ้านหลังใหญ่ใช่ไหม โอ้ เสียงแมวมาจากไส เอ้า น้องเหมียว น้องจะร้องทำไมเนี่ยลูก มีกี่ชั้นวะเนี่ย แถวนี้ไม่มีกล่อง อุ๊ย มันเห็นอะไรทางนู้นเลย อืม บ้านหลังนี้แต่ต้นไม้ ชิบหาย ชิบหาย เจ็บตัวอีกแล้ว ว้าว กล่อง กล่องทำไมมันเยอะแปลกๆ ก็หากล่องกันไปยาวๆนะฮะ ตัวนี้น่าจะจบไวอยู่นิดนึง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ฝั่งไหนนะ ก็จะดูไปกันนะฮะ เปิดไม่ออก ด้านล่างเปิดไงวะ นี่ไง อ่ะ จบแบบงงๆ จบแล้ว คลิปนี้จบแล้ว แป๊บเดียวจบแล้ว บาท จบแล้ว คลิปนี้คือจบแล้ว จบแล้ว คลิปนี้จบแล้ว เรียบร้อยฮะ จบไวเกิน ให้ตายสิ จบแล้ว คลิปนี้จบแล้ว บาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บาย จุ๊บจุ๊บ